เธออาจจะเป็นวายร้ายสุดจิตในสายตาของใครหลายคน แต่จะมีสักกี่คนที่จะรู้ว่ากว่าจะมาเป็นเธออย่างที่ทุกคนรู้จักกันนั้น เธอผ่านอะไรมาบ้าง นี่คือการต่อยอดตัวละคร สายแฟชั่นสุดเลิศเชิดที่ทำออกมาได้อย่างน่าสนใจ SitToSee Movie Fanpage ขอเสนอรีวิวลวกๆกับความรู้สึกหลังดู Cruella ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกัน ก็ต้องบอกก่อนเลยว่า ความคิดเห็นในคลิปนี้เป็นเพียงความรู้สึกของผมเพียงเท่านั้น เพราะภาพยนตร์คืองานศิลปะและทุกๆคนล้วนมีงานศิลปะที่ชอบแตกต่างกันออกไป จึงไม่ผิดที่คุณจะคิดต่าง สิ่งที่จะตัดสินได้ว่าหนังเรื่องนั้นสนุกจริงหรือเปล่า ก็มีเพียงตัวคุณเอง และก็ฝากกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และถ้าพวกคุณพร้อมแล้ว ก็ไปรับชมกันเลย Cruella จะพาคนดูไปสำรวจแง่มุมชีวิตของหญิงสาวผู้มีใฝ่ฝันอย่างเอสเตลล่าว่ากว่าที่เธอจะกลายเป็น Cruella เดวิลอย่างที่หลายคนรู้จักนั้น เธอผ่านอะไรมาบ้าง มาหาคำตอบและร่วมเดินทางไปกับการเปลี่ยนแปลงของเธอได้ใน Cruella เต็มไปด้วยข้อดีและจุดเด่นที่น่าจดจำมากมาย ทั้ง costume ต่างๆในเรื่องที่ทำออกมาได้อย่างสร้างสรรค์เข้ากับยุคสมัย และสุดปังปุริเย่การเล่าเรื่องที่สามารถเล่าเหตุการณ์ต่างๆ ออกมาได้อย่างสนุกลื่นไหล ดูมีเอกลักษณ์อีกทั้งตัวเรื่องยังมีการหักมุมที่ทำออกมาได้ค่อนข้างดี มีความพีคและ service แฟนพอสมควร หนังมีหลายฉากที่ดูค่อนข้างรุนแรง แต่ผู้กำกับก็สามารถเล่าออกมาให้ความรุนแรงนั้นดู soft ลงได้ อาจเรียกได้ว่านี่คือความ dark ในแบบฉบับของดิสนีย์นักแสดงทุกคนสามารถทำออกมาได้ดีมาก ดูสมบทบาทและน่าจดจำ โดยเฉพาะนักแสดงนำอย่างเอมมาสโตนที่แสดงได้สมบทบาท ราวกับว่าเธอเกิดมาเพื่อบทบาทนี้ โดยการแสดงของเธอในหนังเรื่องนี้ อาจจะเรียกได้ว่ามีลุ้นออสการ์ในสาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมเลยทีเดียว ดนตรีประกอบงานศิลป์และงานภาพก็ทำออกมาได้ดีมากคลุกกลุ่นไปด้วยกลิ่นอายของยุค 70 ที่ผสมผสานกับเรื่องราวที่เล่าได้อย่างลงตัว ข้อเสียของหนังมีเพียงบางจุดที่อาจจะดูไม่ค่อยสมเหตุสมผล เพราะยังติดภาพลักษณ์ของความเป็นการ์ตูนอยู่บ้าง และตัวหนังยังคงมีบางจุดที่เล่าออกมาได้ไม่ลื่นไหลเท่าที่ควร แต่ข้อเสียเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่เล็กมากๆ สรุปแล้วโดยรวม Cruella เป็นภาพยนตร์ที่ทำออกมาได้อย่างกลมกล่อม สามารถผสมผสานองค์ประกอบต่างๆ ได้อย่างลงตัว ดูสนุกตื่นตาตื่นใจ และมีเสน่ห์ทางเรา SitToSee Movie Fanpage ขอให้คะแนน Cruella ไปที่ 9 เต็ม 10 ครับ สามารถรับชม Cruella ได้แล้ววันนี้ทาง Disney Plus Hotstar ครับ และถ้าหากว่าใครได้ดู Cruella มาแล้ว คิดเห็นอย่างไร ก็สามารถมาแลกเปลี่ยนกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปเลยครับ แต่ขอความกรุณาช่วยเคารพความคิดเห็นของผู้อื่น คอมเมนต์อย่างสุภาพ และถ้าหากคอมเมนต์ของใครมีการ spoil ก็ช่วยเขียนคำเตือนไว้ต้นคอมเมนต์ด้วยนะครับ และถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนทิ้งไว้ ถ้าพวกเรามีคลิปใหม่เมื่อไหร่ จะได้แจ้งเตือนคุณก่อนใครครับสำหรับวันนี้พวกเราก็คงต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ